ควบคุมอารมณ์ได้ก็จะเป็นนายตัวเองนะคะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคนี้นะคะ ว่าการควบคุมตัวเองได้วันนี้ก็แพมจะมาแชร์เทคนิควิธีการที่จะทำให้เราควบคุมตัวเองได้ และเราจะเป็นนายตัวเองตลอดชีวิตค่ะทุกคน วิธีการที่โค้ชแพมใช้นะคะ ไม่ว่าเรานะคะจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามากระทบจิตกระทบใจเราทำให้เรารู้สึกไม่ดีทำให้เรารู้สึกนะคะไม่สบายใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจงเปลี่ยนความคิดใหม่ หมายความว่าอะไรคะ ก็อาจจะมองหาว่า เฮ้ย เหตุการณ์เหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นกับฉันแล้วนะ และรู้ไหมว่ามันก็แค่มาทดสอบจิตใจความแข็งแรงของจิตใจคุณ สภาวะจิตของคุณ และก็ความเชื่อของคุณ การลงมือทำของคุณ และเหตุการณ์เหล่านั้นมันเคยเกิดขึ้นในอดีต และถ้าคุณบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะทำให้ฉันมีความสุขมากขึ้น เรื่องนี้เดี๋ยวมันจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จมากขึ้น เรื่องนี้มันจะทำให้ฉันมีชื่อเสียงมากขึ้น เรื่องนี้มันจะทำให้ฉันเป็นที่รู้จักมากขึ้น เรื่องนี้มันจะทำให้ฉันมั่งคั่งร่ำรวยขึ้น เดี๋ยวเหตุการณ์ดีๆมันจะมา เดี๋ยวผู้คนดีๆมันจะมา เดี๋ยวสถานการณ์ดีๆมันกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา และนี่แหละค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกดี และคุณเชื่อไหมคะ ไม่ว่ากี่ครั้งกี่หนในชีวิตเราทุกๆคนค่ะ ต้องเจออะไรเข้ามาแน่นอน และที่สำคัญมันอยู่ที่เรา เราควบคุมอารมณ์ยังไง เรารู้สึกยังไง เราตีสถานการณ์เหตุการณ์เหล่านั้นว่ายังไงนะ ถ้าเราตีว่าสถานการณ์นั้นมันมาเพื่อสนับสนุนเรา เหตุการณ์นั้นมันมาเพื่อส่งเสริมเรา เหตุการณ์นั้นมันมาเพื่อทดสอบบันไดก้าวต่อไปของเรา เช่นนะคะ ต้องบอกเลยว่าในหนังสือความสำเร็จทุกหนังสือจะเขียนไว้เลยว่า ในวันที่คุณนะคะ อยู่ระดับเลเวลที่หนึ่ง คุณจะคิดว่าปัญหาเลเวลที่ห้าเนี่ย มันจะหนัก แต่ถ้าคุณอยู่ในเลเวล ที่สิบ ปัญหาเลเวลของที่ห้าเนี่ยมันจะเบา หรือว่ามันจะชิลสำหรับคุณ ดังนั้นจงขยายตัวเอง จงเปลี่ยนความคิด จงเปลี่ยน mindset แล้วขยับตัวเองขึ้น ถ้าวันนี้คุณจิตยังไม่แข็งแรงพอ คุณต้องฝึกตีความด้านบวก หรือคุณต้องฝึกรู้สึกว่า เฮ้ย เหตุการณ์นี้เดี๋ยวมันจะส่งเสริมฉัน เหตุการณ์นี้มันจะทำให้คุณนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้น เหตุการณ์นี้มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เหตุการณ์นี้มันจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้น และเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่โค้ชแพมเล่ามาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชีวิตโค้ชแพมมาเรียบร้อยแล้ว และทุกครั้งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น โค้ชแพมก็เชื่อเสมอว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนเรา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะทำให้เรานะคะมีความสุขมากขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะทำให้ผลลัพธ์เราใหญ่มากขึ้น และเนี่ยแหละค่ะความเชื่อของเราความคิดของเรามันจะเป็นผลลัพธ์ของเราแน่นอน นี่คือการออกแบบความคิดของมนุษย์แต่ละคน หลายคนนะคะอาจจะตกหลุมพรางในวันที่ต้องเจอปัญหาความท้าทายอุปสรรคต่างๆนานา แล้วก็ตกหลุมพรางไปกับมัน แต่ไม่ใช่หรอกค่ะ วิธีคิดของคนสำเร็จนะคะ เขาจะไม่ได้คิดแบบนั้น เขาจะคิดว่าอ๋อ ไอเนี้ยเหรอมาแค่บททดสอบ อ๋อไอเนี้ยเหรอมันกำลังมาขยายฉันให้โตขึ้น อ๋อไอเนี้ยเหรอมันจะทำให้ฉันนะคะไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะ นั่นคือความคิดที่คนประสบความสำเร็จคิดนะคะ คุณสามารถเอาความคิดนี้ไปใช้กับตัวคุณได้ แล้วคุณจะรู้ว่ามันจริง สมองของเราคิดแบบไหนจะได้แบบนั้น ความคิดของเราคิดแบบไหนจะได้แบบนั้น แล้วมันก็จะเชื่อมโยงถึงความคิดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกค่ะที่คุณจะไปนะคะต่อว่ากับเขาทะเลาะกับเขาหรือโต้เถียงเขา คุณไม่สามารถเปลี่ยนความคิดคนที่ไม่ชอบเราให้ชอบคุณได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนความรู้สึกของตัวคุณได้ว่าเขาให้เข้าใจเขาเข้าใจเราเข้าใจโลก มนุษย์ก็เป็นเช่นนี้แหละนะคะ เราไม่สามารถทำถูกใจได้ทุกคน แต่เราสามารถที่จะนะคะทำให้เรารู้สึกดีต่อเขาได้ให้อภัยต่อเขา แล้วก็อวยพรให้เขาประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ในสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วคุณจะมองเห็นว่าโลกนี้มีความสุขน่าอยู่ และตัวคุณเองก็จะเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะ ฝากไว้ค่ะ ควบคุมอารมณ์ได้ก็เป็นนายตัวเองได้ค่ะ